ทีหลังเขามีสูตรอะไรก็ทำตามสูตรเขานะ
ก็ทำตามเขาเถอะค่ะ
จะมาทำเป็นอดงอแดปเอง
ไม่ต้องแล้วทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้คะเนี่ย
นี่เราตัดออกอย่างนี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมากับกินตาม TikTok
ไม่ใช่
ไม่ใช่กินตาม Facebook จากแคมูนนะคะ
คือป๊าเขาไปเจอมามีคนแชร์มา
ฮะอันนี้ป้าเจอเหรอ
ป๊าเป็นคนส่งมาให้แม่บอกทำอันนี้กันไหมโอริโอโร
เอาจริงดิ
เขามันชื่อว่าโอริโอโรเพจมีเพจอันนึงเพจเนี่ยเขาทำบอกชื่อเพจเขามาเป็นการให้เครดิตชื่ออาจุมมาบ้าเกาหลีเป็นเพจที่เขาแบบชอบไปเที่ยวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็ทำเราก็เลยเดี๋ยวทำตาม
แล้วมันเกี่ยวกับเกาหลีไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะอ๋อเพราะเขาบอกว่าเวลาม้วนแล้วมันเหมือนคิมบับที่เป็นของเกาหลีอ่ะเหมือนไอ้ข้าวปั้นของเกาหลีไงวิธีทำก็คือไอ้อุปกรณ์ก่อนมีแค่โอริโอ
เขาเคยไป อ๋อ ก่อน กะสาก
ซิปล็อกนม
วิปครีมนม
แล้วจริงๆอันเนี้ยจะเอามาทำไส้เขาใส่ครีมชีสแต่บ้านเราไม่ชอบกินครีมชีสก็เลยคิดว่าใส่วิปครีม
งั้นเราไม่ต้องใส่แค่ไส้ได้ไหมคะ
ไม่มันต้องให้มันเหลวหน่อยมั้งก็เลยใส่วิปครีมแทนไม่รู้จะได้หรือเปล่าลองดูอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็เอาโอริโอมาแล้วแยกส่วนระหว่างไส้กับตัวมัน
อ๋อเหมือนที่เราเคยทำ
ใช่นี่เอาอันนี้ก่อนดีคะทำถุงเดียวพอไหมอ่ะ
มันมีหลายเมนูมากนะที่มันแยกไส้กับแป้งอ่ะ
ใช่
มันควรจะทำยากมาเลยนะ
ก็มีมันมี ไส้ต่างหากไม่เคยเห็นนะแต่เคยเห็นแต่ตัวแป้งโอริโอมีขายต่าง
เขามีขาย
จริงเหรอ
หาก มี
ใช่มีขายว้าย
คือคุณก็ไม่ต้องมานั่งแกะเราทุบๆเองให้ละเอียดใช่เป็นของโอริโอเลย
ยี่ห้อโอริโอเลยเหรอ
พูดถึงเราจะทำคิมบับที่เป็นขนมหวานด้วยโอริโอนะเราก็จะพูดถึงเกาหลีนี่นะตอนนี้เรากำลังดูละครแต่ว่าไม่ใช่ละครเกาหลีนะเป็นละครไทยเรื่องหนึ่งซึ่งแม่ว่าดูแล้วกลิ่นอายมันเกาหลีเกาหลีไงไม่รู้น้องพิมดูแล้วรู้สึกว่ามันเกาหลีไหม
คนไทย ไม่ก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนละครไทยเรื่องอื่นนะคะ
เรื่อง ใช่เรื่องด้วยรักพิพากษาที่เบลล่าเล่นกับกองทัพพีกอะ คือน้องพิมรู้สึกไหมว่ามันแบบอารมณ์เกาหลีอะแล้วแบบ
เออ
มีเวลาเห็นหน้าพระเอกอะ
มันจะรู้สึกเกาหลีค่ะ
รู้สึกเกาหลีทันทีรู้สึกแบบโอปป้ารู้สึกเหมือนนะมันดูเกาหลีอะ
ไม่รู้สึก เกาหลีมา
ปรากฏว่าเพิ่งรู้ว่าน้องกองทัพเนี่ยเขาไปประกวดแล้วเขาก็ไปฝึกไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เกาหลีเขาไป
กมาก
รายการอะไรนะ Produce รู้จักปะ Produce อะเป็นเหมือนรายการที่แบบว่าหา
สร้างศิลปินอย่างเงี้ย
สร้างศิลปินของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาไปแบบที่เกาหลีไงฉะนั้นน่ะแม่เลยว่าเขาดูกลิ่นอายเกาหลีมากเลยอะ เสร็จแล้วนะคะอ่ะใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ปิด
ติด แล้วก็ทุบ
ให้ดีเลยค่ะปิดให้ดีเดี๋ยวมันกระเด็นออกทุบให้ละเอียดเป็นผงเลยนะลูก
ได้จ้ะ
ใส่นมเหรอ
ใส่นม1ช้อนใส่วิปครีม1ช้อน
เมื่อกี้ตอนตำอยู่ไม่ได้ถ่าย dekjew ถามแคมูลว่าใครเป็นคนร้องเพลงนี้ป๊าป๊าก็พูด
เพลงประกอบเพลงเรื่องด้วยให้รักพิพากษาแม่
ใช่แม่บอกว่า
บอกว่าพี่ตู่ภพธร
ตู่ภพธรป๊าบอกว่าโต้งทูพีแม่หนูกับแม่หันไปฮะโต้งทูพี
ทำไมถึงพี่โต้งล่ะป๊าบอกว่าอ้าวก็พี่โต้งเขาเป็นเป็นแฟนกับเบลล่าเฮ้ย
เขาเป็นแฟนกับเบลล่า ไม่ใช่
เบลล่าเป็นแฟนกับพี่เวียใส่ทำไส้นะเอาครีมมันมา บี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 อุ้ยกับนม1ช้อนโต๊ะแล้วก็วิปครีมหน่อยหนึ่งจริงๆมันต้องใช้ครีมชีส1ช้อนเหมือนกันแต่เราใช้วิปครีมหน่อยหนึ่งแล้วกัน คือเขาบอกว่าอัตราส่วนเนี้ยสำหรับโอรีโอ20ชิ้นเราใช้โอรีโอกี่ชิ้นน่ะห่อหนึ่งมันมีกี่ชิ้นนะป๊า
10 ชิ้น
อ้าวแสดงว่ามันน้อยไปอ่ะ
เออ
เพราะว่าเนี่ยทำแล้วมันแปลกๆมากเลยเหมือนน้ำมันก็เยอะไปอะไรเยอะไป
ช่างมันไม่ทำแล้ว
ไม่ทันละช่างมัน
น่าไม่ได้ไม่งั้นมันไม่อาจจะไม่เป็นก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกเหลวหน่อยก็ช่างมันนั่นช่างมันค่ะอันนี้ก็คือทุบละเอียดแล้วก็เทลงมาเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาผงโอรีโอเนี่ยไปผสมกับนม นะคะเมื่อกี้แม่ไปอ่านดูอีกทีนึงในโพสต์ของเขาว่าเขาบอกว่าอันนี้มันคือกินตามเกาหลีนะเพราะว่าคนเกาหลีเขากำลังฮิตทำอันนี้อยู่
อ้าว อ๋อ
เขาเรียกว่า Oreo Swiss Roll แบบเขาบอกว่า Oreo 20 ชิ้นใส่นม5ช้อนโต๊ะแต่เนี้ยมันแค่10ชิ้น10แน่หรอป๊า
ไม่รู้ว่าพากล่าวคุณมัว
1ประมาณนี้แล้วกันนะคะอ่ะเสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากัน เราใช้สูตรมั่วๆเอาตามความรู้สึกแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะกินตามเกาหลีโอ๊ยตายแล้วเมื่อยแขนมากมันเหนียวหนืดมากเลยป๊าเอาไปคนไหม ครีมมันผิดนะดูดิมันเหลวเป๋วมากที่เราดูอ่ะมันเป็นครีมแบบข้นๆแบบทาได้เหมือนเนยอย่างเงี้ยค่ะ
น่า
คาดว่ามันผิดตรงที่ว่าเราดันใช้วิปครีมเราไม่ยอมใช้ ครีมชีส แต่ก็น่าจะลองกินได้อยู่นะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
น่าจะกินได้น่าจะอร่อยนะคะ
ตอนนี้นะคะส่วนผสมของตัว บิสกิตโอรีโอสีดำเนี่ยผสมกับนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่กลับเข้าไปในซิปล็อกนะ
นะคะ ค่ะ
ใส่กลับเข้าไปเพื่อที่จะไปแผ่ให้มันเป็นแผ่นอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ตัดแล้วแผ่ออกมา
อ๋อปาก็งงอยู่มันจะติดถุงออกจากถุงได้ไง
ตัดตรงกลางแล้วก็ อุ้ยตัดติดถุงมากเลยอ่ะ
ฮะ
ติดถุงแล้วมันจะอ้าเนี่ยมันติดถุงอ่ะ
อ้าว อ้าวมันต้องใช้อุ้ยไม่ติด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 มันไม่ติดมันไม่ติด
คือมันจะ เขาบอกว่าให้ตัดครึ่งอย่างนี้ แล้วก็แผ่ออกมา เละไปหมดเลยโต๊ะเราโอ้ย
เดี๋ยวยังไม่เข้าใจหลักการเขาเลยค่ะ
ที่นี่ไอ้น้ำนี่ไม่เอาได้ไหมเอาแต่อย่างเงี้ย
อ่ะดูดูดู
โพะเข้าไป อุ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันเป็นรู
เอาก็ที่บอกไงคะว่ามันขาดครึ่ง
เอานิ้วแปะแปะมันก่อน
เคมูนล้างมือยังคะ
อ่ะ ล้างแล้วอ่ะอย่างเงี้ยแต่เขาบอกให้ทา
จะม้วนแนวไหนเนี่ย
ยังไม่รู้เลยอ่ะปาว่าม้วนแนวไหนดี
อ้าว
ซึ่งไอเนี้ยมันแย่มากเลยอ่ะไอไส้เนี่ยซึ่ง
ไส้มันดูน้อยไปป่ะ
สงสัยเขาใช้แบบ double stuff เปล่าวะ
เออนั่นสิคะ
ใช่ป่ะ แล้วมันมีครีมชีสด้วยเราดันไม่ใส่ครีมชีสแล้วไปใส่วิปครีมแล้วมันเลยเละเทะไปหมดเลยอ่ะ ทีหลังเขามีสูตรอะไรก็ทำตามสูตรเขานะ
ก็ทำตามเขาเถอะค่ะ
จะมาทำเป็นอดงอะแดปเอง <laughs> เสร็จแล้วเขาบอกให้ม้วนเลย
ไม่ต้องแล้ว มันจะม้วนยังไงคะมาขอถามหน่อย
ไม่รู้สิ
อ้าว
แค่ตัดยังไม่ได้เลย
ม้วนอย่างนี้มั้งอ่ะ แล้วม้วนแล้วมันจะออกไงอ่ะ
แค่พูด
แค่ม้วนนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเราม้วนเนี่ย
หรือ ต้องกินทั้งพลาสติกมั้ง
<laughs> มันติดแล้วก็ติดก็ไม่ด้วยนะ
หนูรู้แล้วงั้นเราขูดออกมาขูดแล้วก็กินเลย
ถ้าขูดมันก็จะแบบเดี๋ยวหรือว่าม้วนด้านนี้
แล้วก็กินเลย ไม่ต้อง
มันต้องม้วนเหมือนสาหร่ายอะให้มันออกมา
มันไม่ออกไงคะ
ไม่ออก
เคมูนมือเคมูนเละแล้ว
ทำไงอะ
มันยากไปไหมแคมุน
มันเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเคมูนลองคิดดูดีๆ
แม่เห็นเขาม้วนอย่างเงี้ยม้วนไปได้เลยอะ
เขาตัดต่อมั้ง
เฮ้ยแล้วเขาทำไมเขาทำออกมาเสร็จสับสวยงามอะเอาเขาม้วนไปทางพลาสติกเลย
ฮะ
ฮะ
ใช่ปะนี่ไง
มันไม่ได้เป็นวิดีโอนี่มันเป็นรูปนี่แคมูนแล้วเราจะรู้ขั้นตอนที่เขาม้วนได้ยังไงคะขอถามหน่อย
มันก็เป็น
โอ้ย
แคมู
เอ๊ะเดี๋ยว
นเหมือนอ้วกเด็กเลยอ่ะ
เราต้องทำให้ได้ มันอ้วนดิ จะทำใหม่ดีไหมเนี่ยเดี๋ยว
นี่มันแบบว่า
มันเปียกไงมันเลยไปติดกับถุง
มันนี่
เพราะว่ามันเปียก
เป็นการทำตาม Facebook ที่เละมากนะคะ
นี่ไงมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดเราออกเอาออกต้นออกได้ตอนท้ายมันก็จะออกมาเองนี่ไงนี่ไงเขาหลุดแล้วเขาหลุดแล้ว เขาหลุดแล้ว
ไม่ใช่อะไรขนาดนั้น
เขาหลุดแล้ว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 
อ่ะ
นี่ไงค่อยๆม้วนไป ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
นึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้ววันนี้
แต่ทีเนี้ยแม่ว่ามันจะเละตู้เย็นแล้ว
เขาไม่ได้เขียนอะไรเลยนะคะว่าแค่แช่ไปตรงนี้
เขาบอกว่าให้แช่ไปทั้งพลาสติกเลยเนี่ยเราตัดออก
ทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้คะเนี่ย
นี่เราตัดออกอย่างนี้ใช่ไหม
ครั้ง
เสร็จแล้วเราก็เอาตรงเนี้ย ไปแช่แล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นโอรีโอ้โรล
อ่ะ 1 ชั่วโมงครึ่งเจอกันค่ะ
ทำไมมันผอมอย่างเงี้ยที่เขาทำมันอันอ้วนมากเลยอ่ะ
เออ
ไม่รู้อ่ะไม่เป็นไร1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ ก็เป็นตอนเช้าของอีกวันแล้วนะคะ นี่เราจะมาดูโอรีโอ้โรลของเรากันนะคะ ตอนนี้แคมุนยังไม่ตื่นเด็กจิ๋วแอบมาชิมก่อนนะคะ มาดูนะคะเต็ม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 อุ้ยมันไม่ติดเลยมันไม่ติดเลยนะคะ เหมือนมันแข็งนะคะ ตอนแรกคิดว่าต้องแช่ช่องฟรีซปรากฏว่าแคมุนบอกแช่ช่องธรรมดาเนี่ยแช่ช่องธรรมดามันก็แข็งนะคะ มาโอ้ยอยากรู้จังเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง เรามาหั่นกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห แต่ ชิ้นมันมีความเท่ากันไหมคะเนี่ย <laughs> ไม่เท่ากันเลย เนี่ยไม่เหมือนในแบบค่ะ มันแบบไส้มันบางมากเลยนะคะ มันไม่เหมือนเป็นไส้ครีมหนาๆแบบเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยแต่ไม่เป็นไร รสชาติก็น่าจะอร่อยนะคะ โอรีโอเนาะ มันก็น่าจะต้องอร่อยอยู่แล้ว เราจะทำการชิมเลยนะคะ มาเอาชิ้นนี้ก็ได้ค่ะ มาชิมเลย มันก็เหมือนมันเหมือนโอรีโอแต่เหมือนมีรสชาติของอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่โอรีโอปนอยู่ด้วย
เพิ่มวิปครีมไป
มันไม่อร่อยค่ะ
ฮะ
ไม่อร่อย สรุปคือไม่อร่อยนะคะ กินโอรีโอเปล่าๆยังอร่อยกว่าอีกนะคะ คือโอรีโอเปล่าๆเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความแบบกรอบๆพอดีพอดี แต่อันนี้เหมือนกลายเป็นแบบ มันเละเละล้วนแบบเละเละไปเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าที่เกาหลีเขาทำมันเป็นรสชาตินี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาใช้ครีมชีสด้วยนะคะ บ้านเราไม่ชอบกินครีมชีสก็เลยดัดแปลงเป็นวิปครีมแทนใครที่อยากจะลองทำตามนะคะ ก็สามารถใส่ครีมชีสได้นะคะ แต่ก็พอกินได้นะคะ ไม่ได้กินแล้วทรมานขนาดนั้น แต่อันนี้เป็นอาหารเช้าของหนูค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย